หนังที่โหด เสื่อม ดูแล้วจิตตกไป สองสาม วัน โหดจน Netflix ยังต้องปฏิเสธ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel นะครับ วันนี้นะครับหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า A Serbian Film หรือฟิล์มวิปลาสนั่นเอง เรื่องเกี่ยวกับหนุ่มดาวโป๊ตกอับคนหนึ่งที่ออกจากวงการมาอยู่กับภรรยาและลูกอย่างแสนสุข แต่เมื่อเงินหมดลง เขาจึงได้รับข้อเสนอให้ทำหนังโป๊แนวใหม่ ที่จะได้เงินก้อนโต และเมื่อเขาตัดสินใจที่จะเล่น ปรากฏว่ามันคือหนังแนวที่เอาผู้คนมาทรมานกันจริงๆ เขาจึงคิดที่จะถอนตัว แต่มันก็สายไปแล้วคำเตือนหนังเรื่องนี้ใครคิดว่าจิตแข็ง ชอบดูหนังแนวโหดๆ ไม่อยากเสียอรรถรสผมแนะนำให้คุณปิดคลิปแล้วก็ไปชมหนังเต็ม แต่ถ้าใครใจยังไม่แข็งพอ ก็ลองมาฟังสปอยของผมก่อนนะครับ ถ้าไม่ไหวก็ปิดกลางคันก่อนก็ได้ ผมเป็นห่วง ถ้าพร้อมแล้วก็หายใจเข้าลึกๆ แล้วไปชมกันเลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะเห็นไอ้หนุ่มผมทองคนหนึ่งกำลังบรรเลงเพลงรักกระหน่ำใส่ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ตัดภาพมาเราก็จะเห็นเด็กชายคนหนึ่งกำลังถือดีวีดีและนั่งดูหนังเรื่องนั้นอยู่ สักพักพ่อและแม่ของเขาก็เดินเข้ามา พ่อของเขามีชื่อว่าไมรอสและแม่ของเขาชื่อมาเรีย มาเรียได้ว่าไมรอสว่าคุณไม่ควรเก็บหนังโป๊ไว้ใกล้มือลูก โดยเฉพาะเป็นเรื่องที่พ่อของเขาแสดงเอง ไมรอสเป็นอดีตดาราหนังโป๊ชื่อดัง ที่เกษียณตัวเองมาอยู่กับลูกกับเมีย และดูเหมือนเขาก็จะนึกถึงวันคืนเก่าๆอยู่ไม่น้อย ฉากต่อมามาเรียเดินมาขอค่าเรียนพิเศษของปีเตอร์กับไมลอส ดูเหมือนเงินเก็บของไมลอสกำลังจะหมดลง ต่อมาเราก็จะเห็นไมลอสมานั่งรอเพื่อนของเขาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และเพื่อนของเขาก็มาถึง ดูเหมือนจะเป็นดาราหนังผู้ใหญ่ที่เขาเคยทำงานด้วย เธอถามไถ่เกี่ยวกับชีวิตครอบครัวของไมรอสและสถานะการเงินของเขา เธอรู้ว่าไมรอสระหว่างที่เกษียณออกไป ก็ไม่ได้ทำงานอย่างอื่นเลย และเงินทองของเขาก็กำลังหมดลง เธอบอกกับไมรอสว่ามีนายทุนคนหนึ่งกำลังจะทำหนังโป๊ เธอเลยชักชวนไมรอสให้กลับไปเล่นแลกกับเงินก้อนโต สักพักมาโก้ก็เดินออกมา มาโก้เป็นพี่ชายของไมรอส เขาเป็นพวกสายหื่น มาโก้ทักทายกับเพื่อนของไมรอสเล็กน้อย และเธอก็เดินจากไป ตัดกลับมาที่บ้านของไมรอส เขาและมาเรียส่งลูกเข้านอน และไมรอสก็บอกกับมาเรียว่ามีคนจะจ้างเขาเล่นหนัง เธอจะโอเคไหม ดูเหมือนเธอจะไม่ได้ว่าอะไร แต่ตัวไมรอสเองก็ยังมีความสงสัยว่าทำไมผู้จ้างถึงเลือกเขา เช้าวันต่อมามีรถคันหนึ่งมารอเขาอยู่ที่หน้าบ้าน เขาขึ้นรถไป แล้วรถก็มาถึงที่คฤหาสน์แห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งมายืนรอรับเขาอยู่แล้ว เขามีชื่อว่าวักเมอร์ วักเมอร์พูดคุยกับไมลอสเกี่ยวกับความหลงใหลในการทำหนังของเขา ไมลอสพยายามถามเกี่ยวกับเนื้อหาของบทที่เขาต้องแสดง แต่วักเมอร์ก็ไม่ยอมบอก บอกเพียงแค่ว่ามันจะดีกว่าถ้าคุณไม่รู้ แล้วก็มีผู้ช่วยของวักเมอร์เอาสัญญามาให้ไมลอสเซ็น ดูเหมือนค่าจ้างของเขา จะก้อนโตเลยทีเดียว คืนนั้นเขากลับมาถามมาเรีย และมาเรียก็โอเคด้วย วันต่อมาเขาจึงเดินทางไปเซ็นสัญญากับวักเมอร์ ครั้งนี้ไมลอสก็ไม่วายจะพยายามถามเรื่องบทที่เขาจะต้องแสดง แต่วักเมอร์บอกเพียงแค่ว่าคุณไม่ต้องรู้อะไรหรอกทำให้นกเขาของคุณแข็งตลอดเวลาก็พอ ฉากต่อมาเราก็จะเห็นไมลอสเริ่มออกกำลังกายทำสมาธิ เพื่อให้เขากลับมาปึงปังเหมือนเดิม ตัดกลับมาที่บ้านของไมลอส มาโก้ได้เดินทางมาหามาเรีย เพื่อขอให้เธอช่วยงานแปลภาษา แต่สายตาที่มาโก้มองมาเรียนั้น ดูจะเต็มไปด้วยความหื่นกระหาย จ้องจะเล่นเมียของน้องชายของเขาให้เป็นได้ มาโก้ยืนคุยกับมาเรียอยู่สักพัก จนเขาทนไม่ไหวจึงขอมาเรียไปเข้าห้องน้ำและทำการเหลาตัวเองไปหนึ่งที ตัดมาที่ฝั่งของไมรอส ระหว่างที่เขาเดินทางมาหาวักเมอร์ เขาได้เดินสวนกับชายคนหนึ่งท่าทางดูมาเฟีย ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปในบ้านพบกับวักเมอร์ ไมรอสถามวักเมอร์ว่าเราจะเริ่มถ่ายกันเมื่อไหร่ วักเมอร์บอกว่าภายใน สาม วัน เมื่อถึงวันถ่ายทำก็มีรถเก๋งคันเดิมมาจอดรอรับไมรอสอยู่ที่หน้าบ้าน เมื่อถึงที่หมาย คนขับรถก็ได้มอบหูฟัง wireless ให้กับไมรอส และบอกให้เขานั้นใส่ไว้ เมื่อเขาลงมาจากรถ ก็มีชายคนหนึ่งท่าทางเคร่งขรึม ยืนถือกล้องส่องมาที่เขาอยู่ และเสียงจากหูฟัง ก็ได้บอกให้เขาทำตัวผ่อนคลาย และเดินเข้าไปในตึกอาคารแห่งนี้มีป้ายเขียนไว้ว่าเป็นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้า ระหว่างที่เขาถ่ายทำไปเรื่อยๆ ก็มีนักแสดงหญิงคนหนึ่งเดินออกมาคู่กับเขา เมื่อเขาเดินมาถึงบันไดก็พบว่ามีเด็กสาววัยละอ่อนนั่งรอเขาอยู่ จากต่อมาเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงคนหนึ่ง เธอบอกว่าเธอเป็นแม่ของเด็กสาวคนนี้ มาโวยวายเรื่องลูกของเธอ กาสองคนก็หิ้วเธอออกไป ต่อมานักแสดงหญิงก็นำตัวไมรอสมาที่ห้องมืดๆแห่งหนึ่ง เธอได้เริ่มอมนกเขาให้กับไมรอส โดยมีภาพของเด็กสาวคนนั้นฉายอยู่บนจอโปรเจคเตอร์ เมื่อไมรอสกลับมาที่บ้าน ด้วยความสงสัยและไม่รู้อะไรเกี่ยวกับหนังเลย เขาก็เลยโทรหามาโก้ ซึ่งมาโก้นั้นเป็นตำรวจ ไมรอสได้วานให้มาโก้สืบค้นหาเกี่ยวกับวักเมอร์ผู้อำนวยการสร้างหนัง มาโก้ตอบตกลง โดยที่ฉากนี้เราก็เห็นว่ามาโก้กำลังเปิดดูวิดีโองานวันเกิดของปีเตอร์ ซึ่งตัวเขาเป็นคนถ่าย แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่มาเรีย ในระหว่างเดียวกับที่เขาจ้างคุณโสเพณีมาอมนกเขาให้เขาอยู่นั่นเอง วันต่อมาไมรอสถูกปิดตานั่งรถเพื่อไปถ่ายหนังของเขาต่อ เมื่อเขาเปิดตาออกมา ก็พบว่ามีหญิงคนหนึ่งกำลังถูกตบอยู่ จากนั้นเธอคนนั้นก็คลานเข้ามาหาเขา ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและเลือดที่เลอะมุมปาก เธอเดินมาควักน้องชายของไมรอส และเริ่มใช้ปากให้กับเขา ขณะที่ไมรอสกำลังเคลิ้มๆอยู่นั่นเอง เขาก็ตกใจเมื่อเห็นเด็กสาววัยละอ่อนคนเดิมนั่งหน้าตายมองมาที่สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขาจึงผลักหัวของผู้หญิงที่กำลังทำให้เขาออก แล้วเขาก็โวยวายบอกว่านี่มันคืออะไร กูไม่อยากถ่ายแล้วโว้ย ทันใดนั้นเองก็มีชายคนหนึ่งโผล่มาที่หลังของไมรอส จับเขาล็อกคอไว้ แล้วหญิงคนเดิมก็จับน้องชายของไมรอสและกัดเข้าไป ชายคนที่ล็อกคอกระซิบบอกเขาว่าให้ตบมัน ตบอีนางร่าน เขาตบไปที่หน้าของผู้หญิง เธอนั้นปล่อยปากจากน้องชายของเขา แต่เธอก็ยังใช้มือชักน้องชายของเขา พร้อมกับร้องไห้ไปด้วย โดยที่มีเด็กสาววัยละอ่อนนั่งดูสิ่งที่พวกเขากำลังทำกันอยู่อย่างไม่ละสายตา เมื่อไมรอสเสร็จกิจ วักเมอร์ก็เดินเข้ามา ตบมือให้ไมรอสบอกว่า bravo เขาแสดงได้เยี่ยมมาก แต่ไมรอสไม่พอใจ เลยหันไปต่อยไอ้คนที่ล็อกคอเขาและเดินออกไปวักเมอร์เดินตามมาหาไมลอสถามว่าเขานั้นเป็นอะไรไมลอสบอกว่าเขาไม่โอเคกับการทรมานร่างกายทุกชนิดแต่วักเมอร์ก็บอกว่านักแสดงหญิงคนนั้นเธอโอเคไม่ต้องห่วงอะไรพวกเราเป็นมืออาชีพแล้วก็ยังแซวไมลอสว่าถึงแม้จะบอกว่าไม่โอเคแต่น้องชายของคุณก็ยังทำงานดีนี่ต่อมาไมลอสเดินทางมาหามาโก้เพื่อสอบถามผลที่เขาไปสืบมามาโก้บอกว่าวักเมอร์เป็นนักจิตวิทยาเด็กที่เคยทำงานเกี่ยวกับความมั่นคงซึ่งเป็นผู้ที่หลงใหลในการสร้างหนังเป็นอย่างมากวันต่อมาก็มีรถมาจอดรอรับไมลอสอยู่ที่หน้าบ้านเหมือนเดิมแต่วันนี้ไมลอสไม่ขึ้นรถเขากลับขับรถของเขาออกไปไมลอสเดินทางมาหาวักเมอร์เพื่อที่จะขอลาออกจากการถ่ายหนังระหว่างพูดคุยกันอยู่นั่นเองวักเมอร์ก็ได้พูดถึงแนวคิดที่เขาได้ทำหนังบอกว่าหนังของเขานั้น real เสนอความจริงความดิบความเถื่อนความทรมานของเหยื่อที่ถูกกระทำวักเมอร์เลยเปิดคลิปหนังเก่าของเขาให้ไมลอสดูในคลิปที่เขาเปิดนั้นเป็นผู้หญิงท้องคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนโต๊ะเตรียมที่จะคลอดลูกแล้วก็มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเพื่อทำคลอดให้กับเธอเมื่อลูกของเธอนั้นคลอดออกมาชายคนนั้นก็ข่มขืนเด็กทารกทันทีโดยที่แม่ของเด็กก็นอนยิ้มอยู่ตรงนั้นเองไมลอสกุมขมับกับสิ่งที่เขาได้เห็นและลุกเดินออกไปจากห้องอย่างไม่พอใจโดยที่มีวักเมอร์ตะโกนตามหลังบอกว่าคุณไม่เข้าใจผมไมลอสนี่คือหนังโป๊แนวใหม่หนังโป๊ล้ำสมัยเมื่อไมลอสเดินทางออกมาจากบ้านของวักเมอร์แล้วระหว่างทางนั้นดูเหมือนน้องชายของเขาก็จะแข็งตัวตาของเขาเริ่มพร่ามัวและเขาก็มาติดอยู่ที่ไฟแดงทันใดนั้นเองผู้ช่วยสาวสวยของวักเมอร์ก็เดินออกมาจากข้างทางเดินมาที่กระจกของไมลอสและภาพก็ตัดไปต่อมาเมื่อไมลอสตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่ามีคราบเลือดเต็มตัวและเวลาได้ผ่านไปสามวันแล้วและเขายังเห็นภาพหลอนและรู้สึกมึนหัวอีกด้วยไมลอสตะโกนหามาเรียเมียของเขาแต่ก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านและเขาก็มาเจอรถ บี เอ็ม ที่มารับเขาทุกเช้าจอดอยู่หน้าบ้านของเขานั่นเองจากนั้นระหว่างทางเขาก็ได้โทรหามาโก้และเมื่อเขาเดินทางมาถึงบ้านของวักเมอร์เขาก็ได้ถือประแจลงไปพร้อมบวกเมื่อเขาเข้าไปในบ้านก็ยังไม่พบใครเขาเดินหาไปที่ห้องต่างๆเมื่อเขาเปิดประตูไปที่ห้องหนึ่งความทรงจำของเขาก็เริ่มกลับมาในความทรงจำของเขาจำได้ว่าเขาถูกวางยาปลุกเซ็กไว้ในเหล้าตอนที่เขาดื่มกับวักเมอร์นั่นเองแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกนำมามัดติดไว้กับเตียงเมื่อวักเมอร์ปลดกุญแจมือที่ใส่ไมลอสไว้โดยฤทธิ์ยาปลุกเซ็กวัวกระทิงไมลอสจึงพุ่งตรงไปกระหน่ำใส่ผู้หญิงคนนั้นโดยที่มีหูฟัง wireless คอยสั่งการเขาอยู่นั่นเองในหูฟังบอกเขาว่าหนังนี่มันเป็นคนร่านจงทุบตีมันไมลอสก็ได้ทั้งทุบทั้งต่อยไปที่หลังของผู้หญิงคนนั้นจนผู้หญิงคนนั้นร้องโอดครวญตอนที่เขาทุบตีเธออยู่นั้นก็มีใครคนหนึ่งยัดมีดสปาร์ต้าใส่มือของไมลอสและในหูฟังก็สั่งให้เขานั้นฟันเธอไมลอสจึงกระหน่ำฟันไปที่คอของเธอจนเธอนั้นหัวขาดด้วยฤทธิ์ยาไมลอสก็ยังไม่หยุดกระหน่ำเธอจนลูกน้องของวักเมอร์สองคนจึงต้องมาดึงเขาออกไปตัดมาที่เวลาปัจจุบันไมลอสอ้วกแตกกับสิ่งที่เขาจำได้หลังจากนั้นเขาก็ตั้งสติและวิ่งมาที่ห้องประชุมเขารื้อห้องนั้นดูแล้วเขาก็พบกับวิดีโอและม้วนเทปที่บันทึกตอนต่างๆของหนังไว้เขาหยิบมันมาทั้งหมดและขับรถออกไปเขามาจอดรถที่ข้างทางแล้วก็เริ่มเปิดม้วนวิดีโอดูเขาเห็นว่าไอ้ตากล้องลูกน้องคนหนึ่งของวักเมอร์ได้แอบตุยเขาตอนที่เขาสลบอยู่จากนั้นเทปก็ฉายให้เห็นลิเลียเพื่อนเก่าของเขาที่ชวนเขามาทำงานกำลังมีปากเสียงกับวักเมอร์เรื่องที่เขาไปวางยาไมลอสเธอได้ด่าวักเมอร์ต่างๆนานา และได้เอ่ยปากว่าจะพาไมลอสกลับบ้านแต่พอไมลอสเปิดเทปอีกม้วนหนึ่งก็พบว่ามันเป็นฉากที่ลิเลียเพื่อนของเขาถูกถอนฟันหมดทั้งปากและถูกมัดมือห้อยไว้เสร็จแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งใส่หน้ากากเดินเข้ามาเอาไอ้จ้อนยัดที่ปากของเธอพร้อมกับเอามือบีบจมูกของเธอไว้จนเธอนั้นขาดใจตายไมลอสเปิดดูเทปอีกม้วนหนึ่งก็พบว่ามันเป็นฉากที่เขากำลังจะมีอะไรกับเด็กแต่แล้วดูเหมือนในเทปเขาก็ได้สติและหนีออกมาทางหน้าต่างไมลอสจำได้ว่าเขาหนีออกมาแล้วก็มาโทรหามาโก้พี่ชายของเขาให้มาโก้นั้นมาช่วยเขาระหว่างที่เขานั่งรอมาโก้อยู่ที่ริมถนนเขาก็เห็นสาวคนหนึ่งแต่งตัวเซ็กซี่เดินผ่านมาพร้อมกับชายวัยรุ่นสองคนที่กำลังเดินตามจีบผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยฤทธิ์ของยาปลุกเซ็กไมลอสจึงควักไอ้หนูของเขาออกมาทำการช่วยตัวเองเมื่อวัยรุ่นสองคนนั้นเห็นจึงเดินเข้ามารุมกระทืบไมลอสทันใดนั้นเองวักเมอร์และลูกน้องก็เดินทางมาพบไมลอสลูกน้องของวักเมอร์จัดการเด็กชายวัยรุ่นสองคนจนตายแล้วก็จับตัวไมลอสขึ้นรถณเวลาปัจจุบันไมลอสปะติดปะต่อความทรงจำของเขาจนเดินทางมาถึงโกดังแห่งหนึ่งที่เขาจำได้ว่าถูกพามาเมื่อไมลอสเปิดเข้ามาในโกดังก็พบกับศพของวักเมอร์และลูกน้องอีกสามคนอีกทั้งยังมีศพของมาโก้พี่ชายของเขาอีกด้วยเขาจึงเดินไปเปิดกล้องวิดีโอดูว่าเกิดอะไรขึ้นเขาจึงรู้ว่าเมื่อเขาถูกพามาที่โกดังแห่งนี้เขาได้ถูกฉีดยาปลุกเซ็กเพิ่มและเมื่อเขาถูกนำตัวมาที่ห้องที่กำลังถ่ายทำแต่มีเตียงขนาดใหญ่เตียงหนึ่งอยู่ตรงกลางห้องมีคนสองคนนอนคว่ำอยู่เห็นแต่ช่วงล่างร่างหนึ่งเล็กร่างหนึ่งใหญ่เมื่อลูกน้องของวักเมอร์ปล่อยตัวไมลอสด้วยฤทธิ์ยาเขาก็รีบพุ่งไปที่ตูดเล็กทันทีเขาก็นำซอยไปที่ร่างเล็กๆนั้นโดยมีไอ้วักเมอร์ยืนมองสิ่งที่ไมลอสทำอยู่ไม่ห่างสักพักหนึ่งก็มีชายใส่หน้ากากออกมาจัดการอีกร่างหนึ่งที่กำลังนอนคว่ำอยู่ทั้งสองคนมองหน้ากันแล้วก็กระหน่ำซอยไปที่ร่างทั้งสองร่างทันใดนั้นไอ้วักเมอร์ก็เดินมาที่ชายสวมหน้ากากแล้วก็ค่อยดึงหน้ากากของเขาออกไมลอสหันมาเห็นแล้วก็พบว่าชายใส่หน้ากากคนนั้นก็คือมาโก้พี่ชายของเขานั่นเองและร่างที่มาโก้กำลังกระหน่ำซอยอยู่ก็คือเมียของเขามาเรียและวักเมอร์ก็ค่อยๆดึงถุงปิดหน้าร่างที่ไมลอสกำลังกระหน่ำซอยอยู่ปรากฏว่าร่างเล็กๆนั้นก็คือลูกชายของเขานั่นเองไมลอสตกใจเป็นอย่างมากเขาหันไปมองไอ้มาโก้พี่ชายแท้ๆของเขามันกลับยิ้มด้วยความพอใจที่ได้ข่มขืนเมียเขาตอนนั้นเองมาเรียก็เริ่มจะรู้สึกตัวและเธอได้มองไปที่หน้าลูกชายของเธอและเห็นสิ่งที่ไมลอสพ่อแท้ๆได้ทำลงไปปีเตอร์ลูกชายของเธอนอนน้ำลายฟูมปากแล้วเธอก็หันมามองไอ้มาโก้พี่ชายของสามีที่เธอไว้ใจด้วยความโกรธแค้นทันใดนั้นเองประตูห้องก็เปิดขึ้นลูกน้องของวักเมอร์พยาบาลสาวที่ถูกไมลอสจัดการไปก่อนหน้านี้เดินเข้ามาในห้องทำให้วักเมอร์นั้นเผลอไมลอสกระโดดไปคร่อมวักเมอร์และจับหัวของไอ้วักเมอร์กระหน่ำกระแทกไปที่พื้นลูกน้องสองคนของไอ้วักเมอร์รีบเข้ามาดึงตัวไมลอสออกไปอีกฟากหนึ่งมาเรียก็ได้กระโดดกัดคอของมาโก้เธอกัดลูกกระเดือกของมันจนหลุดออกมาลูกน้องของไอ้วักเมอร์สองคนที่พยายามห้ามไมลอสพลาดท่าถูกไมลอสแย่งปืนมาได้เขาจึงกระหน่ำยิงไปที่ลูกน้องของไอ้วักเมอร์ทั้งสามคนมีลูกน้องคนหนึ่งยังไม่ตายดีไมลอสจึงใช้กระปูของเขายัดเข้าไปที่ลูกกระตาดันลึกลงไปถึงสมองจนมันนั้นตายลงไปมาเรียที่อยู่ในสภาพหวาดกลัว ถือมีดขู่ไม่ให้ไมลอสเข้ามาใกล้ ทันใดนั้นเองเขาก็ต่อยไปที่หน้าของมาเรีย แล้วก็พาเธอและลูกกลับมาที่บ้าน แล้วไมลอสก็สลบไป กลับมาที่เวลาปัจจุบัน ไมลอสจำได้แล้วว่าลูกและเมียของเขาอยู่ที่ไหน เขาเดินทางกลับมาที่บ้าน เปิดประตูห้องไป ก็พบลูกเมียของเขาอยู่ในสภาพคนจิตใจแตกสลาย แววตาเลื่อนลอย เหมือนกับคนตายทั้งเป็น ฉากต่อมาเราก็จะเห็นไมลอสนั่งน้ำตาคลอ โดยที่มีปืนอยู่ในมือ แล้วมาเรียก็เดินมาจับมือของไมลอสทั้งคู่ก็มองตากัน ไมลอสและมาเรียได้พาปีเตอร์เข้ามาที่ห้องนอน ทั้งสามคนนอนกอดกัน โดยมีปีเตอร์อยู่ตรงกลาง ไมลอสใช้ปืนจ่อไปที่หลังของมาเรีย แล้วเสียงปืนก็ดังขึ้น กระสุนทะลุร่างทั้งสามร่าง ตายลงไปอย่างอนาถ ฉากสุดท้ายเราก็จะเห็นว่า วันต่อมามีไอมาเฟียที่ไมลอสเคยโดนสวนที่หน้าบ้านของวักเมอร์กำลังสั่งให้ลูกน้องคนหนึ่ง เข้าไปข่มขืนศพของปีเตอร์ โดยที่มีลูกน้องของมันอีกคนหนึ่งกำลังบันทึกวิดีโออยู่ แล้วหนังเรื่องฟิล์มวิปลาสก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับ จิตตกหรือเปล่า ความดิบความเถื่อนเต็มสิบคุณให้กันเท่าไหร่ ช่วยเม้นบอกผมหน่อยนะฮะ ใครฟังแล้วยังรู้สึกว่ายังไหวอยู่ ยังไงก็ลองไปหาหนังเต็มมาดูนะฮะ ผมบอกเลยว่าความดิบความเถื่อนมากกว่านี้สิบเท่าแน่นอน สำหรับใครที่ขอหนังเรื่องนี้มา ก็หวังว่าจะสาแก่ใจท่านไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้channel ของผมด้วยนะฮะ พบกับคลิปใหม่ได้ทุกวันอังคารพฤหัสและเสาร์สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ